สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ Caterpillar สามสองศูนย์ GC แล้วก็ สามสองสาม GX ครับ อ่ะอุ้มให้ดูหน่อย อือฮึ เดี๋ยวจะเอาเคลียริ่ง ต้นไม้ไปทิ้งนะครับ อีกคันก็ตัก อ่ะซีรีส์ห้าร้อยครับ อือฮึ ตัวเดินใหญ่เหมือนกันครับนะ สำหรับสามสองศูนย์ GC เออ อุ้มให้ดูครับ อ๋อ แพ็คคู่ไปน้องอ่ะขอว่าสามสองสาม GX ครับ เจอกับสามสองศูนย์ GC สี่สูบกับหกสูบนะครับ เอากิ่งไม้ไป อือ โอ้บูมอาร์มยาวครับสำหรับ GX นะ เออ จะไปดำได้ไหม เอาไม้ใส่ด้วยครับ แพ็คคู่ช่วยกัน อาจจะ เพิ่งลงงานก็อาจจะขรุขระไปหน่อยน้องต้องเคลียริ่งก่อน อ๋อ สวดทรงนี่ GC จะอวบอันนะครับ แต่ว่า สามสองสามนี่ จะ โอ้พี่น้อง ผมขอแก้ข่าวนะครับสามสองสาม GX นี่เป็นสี่สูบสี่สูบเทอร์โบคู่ วู้เนาะ โอเคครับนะ สี่จุดสี่ นะ สี่จุดสี่ เทอร์โบคู่ครับนะ สำหรับสามสองสาม GX หนึ่งจุดสอง คิว นะ ก็สี่สูบอ๋อเทอร์โบเดียวเทอร์โบคู่ เอาใจแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ว่ากัน ก็รหัสเยอะครับ CAT อาจจะ หลงลืมบ้างไม่ว่ากันครับ สี่สูบทั้งคู่แต่ว่า สามสองสาม GX นี่เทอร์โบคู่ครับ แต่ว่าสามสองสาม GC เทอร์โบเดียว สี่ สี่จุดสี่เหมือนกันครับ อ๋อ เจอกับ สามหกศูนย์ครับ ซีรีส์ห้าร้อยกับ เอฟ เอ็กซ์ แซด โอ้พลังมาน่าจะพอๆกันนะ เออ เปิดหน้าดินก่อนครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ๋อ โอ้ วุ่นสุดๆแล้วครับ ซีรีส์ห้าร้อยออกตัวไปแล้ว กับสามหกศูนย์ครับ โอ้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ